ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้พี่ควานก็จะมากล่าวขอบคุณนะครับผมคุณพี่เอนะครับ ที่เมตตาน้องๆนะครับ สั่งต้นสับปะรดให้น้องๆนะครับ 2,000 คะแนนนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมคุณพี่เอนะครับผมก็ขอให้ท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ กิจการการงานเจริญรุ่งเรืองโชคดีดวงดีตลอดปีตลอดไปนะครับผมสาธุครับผมขอบคุณมากครับ เดี๋ยวพี่ควานจะพาชมนะครับ ผมต้นสับปะรดนะครับ 2,000 คะแนนนะครับผม ว่าได้ประมาณไหนนะครับผมนี่นะครับ ก็ได้เยอะนะครับ 2,000 คะแนนนะครับ เกือบจะเต็มคอกนะครับ ก็กองละ 1,000 คะแนนนะครับ คุณพี่เอก็ เมตตาน้องๆนะครับ ได้สั่งต้นสับปะรดให้น้องๆได้มีสับปะรดกินกันนะครับ สับปะรดต้นสวยมากนะครับ พี่ขวัญก็จะมาลงไว้ตรงนี้นะครับ ให้น้องๆได้กินนะครับ นี่นะครับ นั่นก็คือพี่นำโชคนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม วันนี้ได้สับปะรดกินแล้วนะครับ พี่นำโชคนะครับ ก็อยู่กันตรงนี้นะครับ สับปะรดก็อยู่ด้านหน้านี้เลยนะครับ จะลงไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับสับปะรด 2,000 คะแนนนะครับ วันนี้ก็ใช้รถนะครับของสามทองนะครับ ไปขนนะครับ เพราะว่า รถของควานเตี้ยนะครับ เสียนะครับ เสียระหว่างทางนะครับ กำลังจะไปขนนะครับ สับปะรดก็เสียนะครับ กลางทางนะครับ ก็จอดทิ้งไว้ตรงนู้นนะครับ ก็กลับมาเอารถนะครับ รถ ของสามทองไปขนแทนนะครับ ลงสับปะรดเสร็จแล้วควานเตี้ยก็จะไปเอานะครับ รถ ของควานเตี้ยนะที่จอดไว้นะครับ จอดทิ้งไว้นะครับ ก็ยังดีนะครับที่มีรถของ สามทองนะครับ ได้ไปขนมาให้น้องๆนะครับ ได้กินกันนะครับ สับปะรดต้นสวยมากนะครับ ผม นี่พี่นำโชคนะครับ ขอแล้วนะครับ ขอนะครับ ก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ คุณพี่เอนะครับ ที่เมตตาน้องๆนะครับ ทั้ง3เชือกนะครับ ก็ขอให้พี่เอเฮงๆรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ กิจการการงานเจริญรุ่งเรืองโชคดีดวงดีตลอดปีตลอดไปนะครับผมสาธุสาธุครับผม สำหรับคลิปนี้พี่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม ช่องพลายจอกาด้วยนะครับผมสวัสดีครับ